ชาดกชาติที่ 213 อุรคชาดกฤๅษีกับพญาครุฑ ศุภนาท เหรวรรณเป็นผู้ลำผู้ล่อ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าเฮาทุกคนต้องมีความสามัคคีจะนำพาความสุขมาให้ พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า ความเพียรของหมู่ชน อยู่พร้อมเพรียงกันทำให้เกิดสุข จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละน้อง โอ้ยละน้อง โอ้ย ละหิวเอ้ยหิวแนวกินหรือหิวข้าวสตาเฮาพวกพ่อแม่ ขั้นมันหิวมาแน่อดบ่ล้นทนบ่ได้ ขันติไว้โอ้ย แม่นอย่างเดียวละน้อคนเอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยน้อ ละนะ อ้าวฟังอีกก่อนพี่น้องพญานาคพญาครุฑกับฤาษีของเฮาตั้งแต่เนิ่นนานสา วันหนึ่งพาราณากวงนครศรีเมืองใหญ่ได้มีงานเกิดขึ้นเรื่องลื่นมวลละงม มีทั้งชาวมนุษย์พ่อมีทั้งนาคนาคาเทวดาพญาครุฑดอกลังมาโฮมเต่าพากันไหลมาเข้าชมงานข้างยิ่งใหญ่พญาครุฑกะจังใดเห็นแล้วเพื่อสิกินใจครุฑเป็นดินดินให้เห็นนาคนาคา คิดว่าเป็นอาหารอย่างเดียวบ่เคยยังมีความหวังเอาไว้ก็จนงานเลิกยา เมื่อเวลาโทนั้นสิจับขันยังกินหน้าก็เป็นดินดินหน้าก็เป็นดินดินเห็นคุดก็เลยหนีไปอาศัยพระฤาษีนั่นอยู่แคมนาทีน้ำพระฤาษีพ่วมสมน้ำอาภรณ์ทั้งผ้าพรดี โน หรือว่าเสือเปลือกไม้ วางไว้ฟังนาทีนาคก็เขาจอบลี่พญาครุฑตามมาหาแปลงกลายเป็นมณีใสหน่วยดีดวงแก้วไปอาศัยในผาพระฤาษีตนพบพญาครุฑเหลียวกะโพ ไปแล้วเพื่อสิกินแต่บ่กล้ากอดเอื้อมมือใส่บายจับในจีวรพระฤาษีบาปสิมีเหลือล้น พระฤาษีก็เลยต้านคำขานเว้า ต่อพญาครุฑเห็นนาคน้ำบ่หานกาหลวงเลยพญาครุฑคอยเอ้ยเหลียวถือทานพระฤาษีเห็นมณี ดวงใสอยู่จีวรไต พระฤาษีก็เลยได้คำสอนสองฝ่ายครุฑเก่งกลัว ผ้าเปลือกไม้ ฤาษีได้ห่มทรง ก็เป็นบุญมาแล้วเด้อทานพญาครุฑฟังคำสอนพระฤาษีให้ถือกันเอาไว้ เห็นย้ำใดบ่ทันใส่ความหิวหรืออยากพญานาคขอกราบกลม พนมนิ้วกาวก้อยข้าวนี่นาคนุ่มน้อยย่อมือกราบพระฤาษีดวงชีวี บ่ทันดับหากแม่นนาข้าเจ้าผู้ซอยหน้าข้าไว้สามัคคีกันไว้พระฤาษีสอนสั่งคือบาลีว่าไว้ ในเรื่องนั้นว่ามาคือบาลีว่าไว้สัมมณะข้านังตะโปสุโขเดอให้จื้อจำเอาไว้ ความเพียรของหมู่เฮาให้บ่ทันใจให้เป็นอื่น ความสุขเกิดขึ้นได้ฟังเอาไว้โอ้ ย สิไว้ลง ฟังเอาไว้ สิไว้ลง เอ้ย โอ้ ย โอ้ยลัน
ให้ พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเพียรของหมู่ชน อยู่พร้อมเพรียงกันทำให้เกิดสุข